คนเรากำลังใจมีแค่ไหน ก็คิดแค่นั้น พูดแค่นั้น ทำแค่นั้น ถ้ายังตำหนิติเตียนผู้อื่น ก็แปลว่ากิเลสตัวเองยังท่วมหัว เพราะยังเห็นว่ากูดีกว่า ต่อให้ไม่พูดคำว่าดีกว่าแม้แต่คำเดียว ก็ยังคงเป็นกูดีกว่า ไม่อย่างนั้นจะไม่เห็นว่าคนอื่นผิดอย่างนั้น คนอื่นเลวอย่างนี้ ซึ่งพระท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือฆราวาส ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักปฏิบัติธรรม ต้องรู้เท่าทันกิเลส อย่าให้ชักจูงเราไปนาน ไม่อย่างนั้นแล้วหนทางในวัฏสงสารนี้จะยาวไกลยิ่งนัก ถามว่าทำไมผมรู้ เพราะว่าผมเป็นมาก่อน สมัยก่อนผมแบกกิเลสเต็มหัวเลยครับ แม้กระทั่งคำว่าหลวงพ่อ นอกจากหลวงพ่อฤาษีผมเรียกคนอื่นไม่ได้ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นการเคารพครูบาอาจารย์ แต่ผมพิจารณาแล้วเป็นตัวกูของกูเต็มๆเลย เป็นทั้งสักกายทิฐิ เป็นทั้งอติมานะ เพราะนั้นเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเรายังทำไม่ถึง กับผมหรืออาตมาภาพพูดไป ท่านทั้งหลายก็อาจจะยังไม่เข้าใจไม่เข้าถึง แต่ถ้าหากว่าทำถึงเมื่อไรจะอ๋อ เข้าใจทันทีว่าสิ่งที่ผมพูดนี้หมายถึงอะไร เพียงแต่ว่าท่านทั้งหลายต้องเตือนตนเองอยู่เสมอ อัตตนาโจทยัตตานัง เพราะว่าคนที่รักเราจริงหายาก คนที่รักเราจริงจนกล้าตักเตือนเรามีน้อยมากครับ ส่วนใหญ่แล้วเขารักตัวเอง กลัวว่าจะกระทบกระทั่งกับเรา กลัวว่าเราจะไม่พอใจ กลัวพูดไปแล้วจะกลายเป็นศัตรูกับเรา เขาก็จะไม่พูด จะไม่เตือน ดังนั้นท่านก็จะไม่มีกระจก ที่จะสะท้อนเห็นความประพฤติที่ผิดพลาดของตนเอง เพราะว่าปรโตโฆสะ คือเสียงสะท้อนจากภายนอกไม่มี ท่านต้องใช้ปัญญา ตะเกียกตะกายค้นหาเองว่าตนเองผิดตรงไหน แล้วค่อยมาแก้ไข ซึ่งบางทีก็กลายเป็นเนิ่นช้า เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าบางทีกิเลสเรายังท่วมหัวอยู่ พอคนอื่นเตือนแล้วเรารับไม่ได้ ป้องกันตัวเองทันทีด้วยการเถียง อย่าบอกว่าคุณอธิบาย ไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายครับ ถ้าเรารู้ว่าเราผิดก็ครับแล้วแก้ไขจบเลย เสียเวลาไปอธิบายเพราะเรารักหน้าตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราทำผิดทำพลาด นั่นคือสักกายทิฐิครับ ตัวกูของกูเต็มๆเลย ในเมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา ก็คือความคิดที่ว่ากูดีกว่า หรือกูดีแล้ว ถ้าลักษณะอย่างนี้ท่านจะเป็นน้ำล้นแก้ว อะไรก็เติมไม่ลง